เริ่มแล้ว
อังเกียรติ หลังคู่นี้เอาไว้จากคลิปด้วยเนี่ย
อัดคลิปอยู่พี่
ฮะ
อัดคลิปอยู่
อ๋อ
ไม่อยากรู้เขาทำไม่ได้
เดินเอาได้เปล่าก็รู้ๆอยู่เรียนอ่ะเรียนแบบ
ฮัลโหลครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา ทำการขึ้นยอดหอคอยนะครับ
นี่มัน
ของที่ต้องเตรียมก็มีไม่มากแค่เพียงตู้เซฟกับบังเกอร์นะครับ อันดับแรกเราก็กระโดดขึ้น ตู้เซฟให้ได้ก่อน
เดี๋ยวว่างแอบเล่นข้างเลย
พอได้แล้วนะครับ ก็ กดดิสครับ ออกเซิร์ฟครับผม
อยู่ว่านะ
ค่อยดิสกลับเข้ามาเซิร์ฟใหม่
อะไรไหมอะไรได้ กีตาร์ จะไปตั้งเองป่ะ นี่ป่ะ
เลือกเซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับ เพื่อกลับไปอยู่จุดเก่า
กด
จุดดิสที่เราดิสออกมา
อ๋อที่ผมเริ่มใหม่นะแล้วผมจะอยู่ที่เรื่องใหม่ อ่า ทำไมเอาดูคนน้อยใช่ไหมเอาของมาใช่ไหม อ๋อเอาใช่ไหม
ทีนี้นะครับ พอเข้าเกมมาส่วนหัวมันจะลอยทะลุเพดานขึ้นมานะครับ เราจะมองเห็นกันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ก้มมองข้างล่างนะครับ อย่ากดนั่งนะครับ ถ้ากดนั่งมันจะเฟลทันทีนะครับ ให้มองแบบว่าเยื้องๆเอา แล้วก็พยายามกระโดดขึ้นบังเกอร์ให้ได้ครับ
บอกว่าเลยนะ
เลิก เลิกคบเราก็คบใหม่
ตอนนี้ก็กระโดดเหยียบบังเกอร์แล้วนะครับ
บอกว่าเลิก เลิกคบแล้วคบ
ไม่เลิกแต่ว่า
เราก็กะจังหวะเอาฮะ อาศัยตัว นี่นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ถามว่าแค่นี้ได้ไงครับ นี่ครับผม เดินไม่ตกแล้วนะครับ ก็ขึ้นได้เลย
อ๋อหลังบ้านนู้นนะ
นี่ครับผม ได้แล้วนะครับ ถ้าจะบอกว่ามันเป็นวิธีการบั๊กมันก็ ไม่น่าจะใช่อะครับ เพราะว่ามันก็เด่นๆให้เห็นเลย
ถ้าพี่จะหาของใช่ไหม
เพียงแค่ว่าคุณดิสเข้าดิสออก ก็แค่นั้นครับผม คุณก็สามารถขึ้นมาอยู่ข้างบนได้แล้ว อุปกรณ์ก็แค่บังเกอร์กับตู้เซฟฮะ เราเจอบุคคลผู้ต้องน่าสงสัยนะครับ เราจะไม่โชว์นะครับว่าเขาเป็นใคร
มีเหนื่อยไหม
ขอจบการ ถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับผม
มันอยู่ที่เรื่องของ
ที ยังไงต่อ ตรงไหน กดเลยครับ